สวัสดีค่ะ ร้านรถไถมือสองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะ เป็นผานไถนะคะ ลูกค้าเป็นผานพรวนค่ะ ของยี่ห้อ พี ที นะคะ บริษัทประโยชน์แทรกเตอร์จำกัดนะคะ ลูกค้า ผานไถดีนะคะ ไม่มีดึงค่ะ รับประกันคุณภาพนะคะ ค่ะ มีตั้งแต่ใบ ยี่สิบสอง นะคะ ใบ ยี่สิบสอง ห้า ใบ ยี่สิบสอง หก ค่ะ และใบ ยี่สิบสี่ ห้า ใบ ยี่สิบสี่ หก ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหานะคะ ผานใหม่นะคะ เอาไปใช้งาน ก็สามารถมาดูได้ค่ะ อยู่ที่ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์ค่ะ ตั้งอยู่ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ เอาไปใส่รุ่นไหนนะคะ ก็โทรสอบถามมาได้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า เจ็ด หก สอง เจ็ด สาม ค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์นะคะ ค่ะ ผานใบ ยี่สิบสอง ห้า นะคะ จะราคา สามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ลูกค้า ใบ ยี่สิบสอง ห้า นะคะ สามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ใบ ยี่สิบสอง หก นะคะ ราคา สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ใบ ยี่สิบสอง หก นะคะ สามหมื่นห้าพัน บาท ส่วนใบ ยี่สิบสี่ นะคะ ใบ ยี่สิบสี่ นะคะ จะ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า ห้าใบ หก ใบราคาเท่ากันนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รับประกันคุณภาพนะคะ ไม่มีดึงรถแน่นอนค่ะ ประหยัดน้ำมันค่ะ ลูกค้า ผานสวยๆนะคะ ผาน พี ที ค่ะ ประโยชน์แทรกเตอร์จำกัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบ ยี่สิบสี่ หก นะคะ ลูกค้า เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ผานนะคะ ลูกค้า สนใจเอาไปใส่รุ่นไหนก็โทรสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า เจ็ด หก สอง เจ็ด สาม ค่ะ บริการส่งนะคะ ลูกค้า มีบริการส่งนะคะ ยังไงก็โทรมาถามรายละเอียดได้นะคะ ลูกค้าหรือมาดูสินค้าได้ค่ะ มารับเองนะคะ ลดให้ได้อีกนะคะ ลูกค้า ค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์นะคะ จำหน่ายผานพรวน พี ที ค่ะ